ค่ายาที่มันแพงโดยเฉพาะในประเทศไทยเนี่ย
อืม
ส่วนหนึ่งโอเคมันอาจจะเป็นเรื่องโรงพยาบาลเอกชนแต่อีกส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเราต้องนำเข้ายาเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าเราไม่ได้ผลิตเองเรื่องของวิทยาศาสตร์ด้านสาธารณสุขของบ้านเราเนี่ยเก่งไหมผมว่าเก่งพอสมควรเหมือนกันนะครับแต่ว่าเรื่องของการที่มีงบวิจัยหรือการให้ความสำคัญ
ค่ะ ค่ะ อืม
รัฐให้ความสำคัญกับด้านนี้ค่อนข้างน้อยเกินไปถ้าจำได้ตอนช่วงโควิด
ค่ะ
เราก็ไม่ได้ช้ามากในการที่เราเกือบจะได้ยารักษาอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
อืมอืม
แล้วก็ ตอนแรกเนี่ยเราคุยกันเรื่องฟ้าทลายโจรเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยก็คือมีคุณหมอของเราเนี่ยก็คงไปศึกษาในเชิงลึกนะครับผมตัววัคซีนอะไรต่างๆซึ่งทางฝั่งของประเทศไทยเนี่ยเข้าใจว่าสยามไบโอไซน์นะบริษัทของไทยเนี่ยสามารถวิเคราะห์ผลิตได้ดีในระดับหนึ่งแล้วแต่ว่าทางฝั่งอังกฤษอเมริกาเขาเร็วกว่าหน่อยนะแอสตราเซเนกาอะไรต่างๆแล้วมันก็บ่งชี้ว่าจริงๆหมอแล้วก็รวมถึงนักวิทยาศาสตร์ด้านการแพทย์เราค่อนข้างเก่งแล้วก็ต้องการเรื่องของงบประมาณหรือว่าการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องในด้านนี้ซึ่งถ้าเผื่อเราสามารถที่จะผลิตยาเองได้การนำเข้ายาก็น้อยลงต้นทุนก็ถูกลงก็จะช่วยในเรื่องของค่าใช้จ่ายด้านสาธารณสุขบ้านเราด้วยครับผมถ้าเทียบกับในฝั่งของอเมริกานะครับผมหรือแม้กระทั่งในยุโรปเนี่ยคือระบบต่างกันหมดเลย
ค่ะค่ะ ค่ะ อืมอืมอืม ค่ะ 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 อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ว่าบ้านเรานี่คือฟรีสไตล์มาโดยตลอดพอเป็นอย่างนี้ก็คือเริ่มจะเข้ามาในเชิงของการสมัครใจมากขึ้นในการที่ดูแลของอเมริกาบังคับเลยว่าต้องจ่าย prescription เท่านั้นนะครับผมแล้วก็ร้านยาเนี่ยเป็นคนจ่ายยา
อา ค่ะ อ๋อ ต้องเปิดเผย อา อ๋อเขากำหนดเลยว่ารักษาเสร็จเขียนใบสั่งยา
นะครับผม ก็ เขียนใบสั่งยาก็จบ
จะไม่มีแบบเชิญรับยาช่องสองค่ะอย่างงี้ไม่มี
<laughs> ไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่มี
นะฉะนั้นทำให้ตัวเรื่องของบริษัทยาในอเมริกาเนี่ยใหญ่มากสำคัญมาก CVS ซึ่งก็เป็นร้านขายยาที่ค่อนข้างใหญ่ในทางหนึ่งมันก็คุมราคายาได้ระดับหนึ่งนะครับผมนะเพราะว่าไม่ต้องมาจากในโรงพยาบาลรัฐก็โปร่งใสในระดับหนึ่ง
อื ม อ๋อ อื